เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอน
ลั่นให้มันลั่นมันลั่นเลย
คะ คุณคะอยู่นี่เอง
ป้านี่ป้าทำอะไรของป้าเนี่ย
พี่เพชร เมียพี่ยืนอยู่นี่นะ พี่นัดสาวใหญ่มากอดมาหอมพี่ในร้านแบบนี้ได้ยังไง
พิงใจเย็นก่อนนะมันไม่ใช่อย่างที่พิงเห็นเลยนะพี่อธิบายได้
งั้นพี่ก็รีบอธิบายมาสิว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
พิง พี่กับป้าเราไม่ได้รู้จักกันเลย
ถ้าพี่ไม่รู้จักแล้วเขาเข้ามากอดพี่แบบนี้ได้ยังไง
ป้าอธิบายให้พิงเขาฟังดิว่าเราสองคนไม่ได้รู้จักกันน่ะมันคืออุบัติเหตุ
จะอุบัติเหตุได้ยังไงก็เห็นกันอยู่ชัดเจนขนาดเนี้ยแหมไม่ทันไรอ่ะก็ลืมกันซะแล้วหรอคะ
พี่เพชรนี่มันหมายความว่ายังไงพี่รีบอธิบายให้มันจบๆเลยนะ
เขาก็แบบนี้ละจ้ะ ปากกับใจอ่ะไม่ได้ตรงกันหรอก
พี่เพชรถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วพี่อย่ามายุ่งกับฉันอีก
พิงเดี๋ยวก่อนฟังพี่ก่อนพิง
คุณคือ
แม่นี่น่ะเหรอผัวใหม่แม่ คุณพี่ครับ คิดจะเข้าบ้านผมคงคิดจะหวังมรดกสินะ
เดี๋ยวนะครับผมไม่คิดที่จะเข้าหาแม่คุณเลยนะครับ
จูจีขนาดนี้จะให้ผมคิดว่าไง
ผมว่าคุณถามแม่คุณดีกว่าว่าแม่คุณน่ะทำแบบนี้ทำไม ผมต่างหากที่เป็นผู้เสียหาย
ทำไมคุณพูดอย่างนี้ล่ะไหนคุณว่า จะรักกันตลอดไปแล้วก็เป็นนานไงคะ
ชัดเจนแม่ แม่มีผัวใหม่ช่วยปรึกษาผมก่อนได้ปะผมต้องการพ่อไม่ใช่แมงดาผมถามจริงๆเถอะพี่รักแม่ผมหรือรักสมบัติกันแน่
สมบัติอ่ะมันก็แค่ของแถม แต่สิ่งที่ผมต้องการจริงๆอ่ะมันมีมากกว่านั้น
เฮ้ยปากดีเหรอ
เฮ้ยผมสารวัตรเพชรขอจับกุมคุณข้อหาทำร้ายร่างกาย
เฮ้ยคุณมีหลักฐานอะไรมาจับผม
หลักฐานน่ะเหรอนี่ไงหลักฐานมันก็อยู่บนตัวของฉันนี่ไง ไอ้ลูกไม่รักดีคุณตำรวจคะลากคอมันเข้าคุกไปเลยค่ะ
ครับ
คุณคะ คุณพยายามโทรหาแฟนคุณอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมกำลังพยายามโทรหาแฟนอยู่ แต่เขาก็ไม่รับอ่ะเขาคงจะโกรธผมมากแน่ๆเลย
งั้นเรื่องนี้เดี๋ยวให้ฉันช่วยดีกว่านะคะผู้หญิงกับผู้หญิงคุยกันน่ะ น่าจะเข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พิง พิงออกมาหาพี่เพชรหน่อย พิง
พี่เพชรฉันบอกแล้วไงว่าเราเลิกกันแล้วจบก็คือจบ
พิงจะจบกับพี่ก็ได้นะ แต่พิงจะต้องฟังพี่อธิบายก่อน
พี่เพชรต้องการอะไรจากฉันอีก
พิงจ๊ะพิงฟังฉันหน่อยนะฉันมาที่เนี่ยเพื่อที่จะขอโทษเธอ ฉันขอโทษเธอจริงๆนะที่ฉันผีผามเข้าไปแบบนั้น ฉันจำเป็นจริงๆอ่ะเพราะลูกชายของฉันอ่ะไม่ยอมให้ฉันอ่ะพบเจอใครเลยเพราะกลัวว่าฉันจะมีผัวใหม่แล้วก็เอาทรัพย์สินของเขาไปอ่ะ
ใช่แล้วพิงค์ป้าเอื้อมเขารู้ว่าพี่เป็นตำรวจเขาก็เลยหาวิธีเข้าหาพี่ พี่ก็เลยช่วยเขาเพราะว่าป้าเอื้อมเขากลัวว่าลูกเขาจะกลับมาทำร้ายอีกอะ พิงค์ตอนนี้คนที่ทำผิดก็ได้รับโทษแล้ว ให้โอกาสพี่นะเรากลับมาเริ่มต้นใหม่
พี่เพชร ฉันขอโทษนะจ๊ะที่ใจร้อนไม่หน่อยอะ แม่เอื้อมจ๊ะ ถ้าแม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรบอกฉันได้เลยนะ พวกเราสองคนพร้อมช่วยเหลือจ้ะ
ฉันต้องขอบคุณเธอทั้งสองคนด้วยนะ ขอบคุณจริงๆจ้ะ
จงช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่ให้ตัวเองลำบาก เพราะเราอาจจะเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาได้มากที่สุดโดยที่เราไม่รู้ตัว